ใครแกล้งบอกฉันเลย
อืม
ไป อยู่นี่นี่เองหาตั้งนาน อ่ะน้ำ
ขอบใจ
เออน้ำครับ
ไอเดีย ทำไมของฉันไม่เย็นวะแกแกล้งฉันปะเนี่ยฮะของเพื่อนฉันเย็นแต่ของฉันไม่เย็นคือ
ก็รอบเดือนเธอจะมาไม่ใช่เหรอ จะดื่มน้ำเย็นได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ว่ะ เมนจะมาแล้วเกี่ยวอะไรวะฮะฉันไม่กลัวหรอกนะเว้ย
เออฉันไม่ดื่มของเย็นอ่ะเธอเอาไปสิ
ขอบใจนะ เออ ลืมแนะนำเลยนี่เพื่อนใหม่ฉันเอง ชื่อชมเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ ยังไม่รู้จักใครแกอย่าแกล้งเขาล่ะ
นี่ นี่แกเห็นฉันเป็นคนแบบนั้นเหรอ
เออ ยินดีที่ได้รู้จักนะ
อ๋อเออ วันนี้เราเลิกเร็วอ่ะเราไปหาที่นั่งเล่นกันไหม
เออก็ดีนะช่วงนี้โคตรเบื่อเลยว่ะ ไป ไปด้วยกัน หลบดิ ถ้ามันแกล้งนะบอกฉันเลยฉันจะปล่อยมันให้ ถูกเปล่า
ได้สิ
เร็วๆดิไอเดีย อู้จากเช้าอ่ะ เฮ้ย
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 ซ้าย
เข้าดิเข้าดิเดี๋ยวลบ
ซ้ายเฮ้ยเร็วดิวะ
เดี๋ยวลบ ก่อนดี
ซ้าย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 
ไปไป
โอ้ยโอ้ย
บอกให้หลบให้หลบ
แพ้แล้วเนี่ยอะไรของพวกมึงวะ ชม เล่นด้วยกันเปล่า
เออ เดีย ฉันเล่นไม่เป็นอ่ะ เธอสอนฉันหน่อยสิ
อะไรมองอะไร สอนดิ เออ โอ้
อืม
มองอยู่ได้
มันเล่นยังไงเหรอ
เดี๋ยวกดเข้าตรงนี้ก่อนนะแล้วก็
เล่นยังไงเหรอ
เอ้ย เดี๋ยว ฉันขอตัวไปเข้าน้ำก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไปด้วยดิ
อะไรของพวกมึงเนี่ย โอ้ย
ไป เธอกับเดียนี่ ดูสนิทกันเนาะ
ก็แน่นอนรู้จักกันตั้งแต่เด็กแล้วอะ
เธอหมายความว่าอะไรอ่ะ
ก็ หมายความว่า เราสองคนอะโตมาด้วยกันก็เลยรู้จักกันแบบว่าเหมือนเหมือนพี่น้องอะไรเงี้ยเออ
แล้วเธอชอบเขาไหม ถ้าเธอชอบเขาอ่ะต้องรีบไปสารภาพนะ ไม่งั้นอ่ะ ผู้ชายที่หล่อๆอย่างเดีย เดี๋ยวก็โดนผู้หญิงคนอื่นแย่งไปหรอก
<laughs> มันเนี่ยนะ เป็นไปไม่ได้ฉันนะจะไปชอบมัน no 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 เป็นไปไม่ได้หรอก เออ
ก็บอกแล้วไงว่าอย่ากินน้ำเย็น อันนี้น้ำอุ่น
อะไรของมึงเนี่ยเดียกูชอบกินน้ำเย็น
ไม่ได้
เอามา
ไม่ได้
กูบอกว่ากูชอบกินน้ำเย็น
อันนี้อร่อยกว่าอันนี้อร่อยกว่าเอ้ย
ไอเดีย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอ้ยอ่าอ่าอ่า ไม่เอาไม่ไม่ไม่
มึงจะปล่อยเปล่ามึงไม่ปล่อยใช่ไหม
ไม่เอาไม่ได้จริงๆ เออเออเออ มันไม่ได้จริง
ไอเดียกูไม่ชอบกินน้ำ
บอมบอม สาวมันโคตรสวยเลยว่ะ อยากได้ว่ะ
เฮ้ยไหนวะ
เดีย
เอ้า มีอะไรเหรอ
เอ่อ เมื่อวานขอบใจนะที่สอนฉันเล่นเกมอ่ะ
อืมไม่เป็นไรยังไงเธอก็เพื่อนไปแล้วนี่
อ่ะ ฉันซื้อมาให้
อ๋อ ไม่เอาอ่ะขอบคุณนะ
เออ ไปดูหนังด้วยกันไหม ฉันซื้อมาไว้สองใบอ่ะ
เออ เธอไปชวนไปสิฉันไม่ชอบดูหนังอ่ะ
เดีย ฉันรู้นะว่าเธอชอบปายอ่ะ แต่เขาคิดกับเธอแค่เพื่อน
เขา พูดแบบนั้นจริงๆเหรอ
ใช่
ถึงอย่างนั้น ฉันก็ยินดี ที่เป็นเพื่อนกับเขา
เดียปวดท้องมากเลยว่ะมาหาหน่อยดิ
อะไรนะปวดท้องเหรอ ไปอดทนไว้ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวฉันรีบไป ไปไป เป็นไงบ้าง ฉันบอกแล้วไงว่าอย่ากินน้ำเย็นเป็นไงล่ะดื้อดีนัก
ก็ใครมันจะไปรู้วะว่าเมนมันจะมาวันนี้อ่ะ
อ่ะฉันเตรียมมาให้หมดแล้ว นี่ผ้าอนามัยนะ ส่วนนี้ยาแก้ปวด กินยาแก้ปวดก่อน
เดือนแปดวันที่เก้าเวลาสี่โมงเย็น ฉันมั่นใจ ว่าฉันชอบเขาเข้าแล้ว ขอบคุณนะ
ไหวไหมเนี่ย
เออโอ้ยนิดเดียว
ไม่มองไม่กลับเว้ย
ไม่เก่าเว้ย
จัดไป แต่กูว่าไอเดียไม่น่าจะไหวนะ
เฮ้ยเฮ้ย
วัดเช้าแน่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 เฮ้ยไป นี่มึงไปแปลงเพศมาเหรอวะแต่งตัวซะสวยเชียว
เฮ้ยอย่ามาแซวนะเว้ย ก็พวกแกบอกเองไม่ใช่เหรอวะว่า เดียมันชอบสไตล์นี้อ่ะ
เฮ้ย
ว่าแต่มันอยู่ไหนอ่ะ
เดีย
อ่า
นู่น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 มานู่นแล้วไง
ทุกคน คือว่า ฉันมีอะไรจะบอกอ่ะ คือ ฉันมีแฟนแล้วนะ
คบกันเหรอวะอะไรวะ
ไปไป
คบกันตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เออ คือ เราขอโทษนะชม เราไม่ได้เครียดเธอแบบนั้นอะ คือว่าเราชอบปาย เราชอบปายมาตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วก็ไม่มีวันเปลี่ยนใจด้วย ขอโทษนะ
เอ่อ แฟนที่เดียพูดอ่ะ คือเธอนะ ไม่ใช่ฉัน
ฮะ หมายความว่าไงอ่ะ
ก็หมายความว่า ฉันรักเธอนะ เป็นแฟนกันนะ
เป็นเลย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 
เฮ้ย เออ เป็นก็เป็นวะ
มีแฟนแล้วเว้ยแฟนกูแฟนกู
เดียแฟนไปเว้ย
เออพูดอะไรวะเออเนอะ
ทางเดินเท่าไรจากตรงนี้กว่าจะไปถึงดวงดาวคำนวณได้เลยกี่
พี่เดียปล่อยไม่บอกให้ปล่อยไม่เจ็บนะ
ทำไม จบแค่มสามแล้วมันทำไม จบแค่มสามก็แสดงว่าไม่มีการศึกษาเหรอ จบแค่มสามเนี่ย ก็แสดงว่าไม่มีที่ยืนในสังคมงั้นเหรอ
นี่ มีเหตุผลหน่อยสิอย่าทำตัวงี่เง่าได้ปะ
คุณต้องการเหตุผลงั้นเหรอ ผมขอถามคุณหน่อยเถอะ จบสูงนักสูงไหนของคุณเนี่ย แม้แต่รถสักคัน คุณมีปัญญาซื้อไหม จบสูงแล้วมันทำไมวะ ถ้าเลี้ยงตัวเองไม่ได้อะ
นี่พี่เดีย
ถ้ากินเสร็จแล้วโทรมานะเดี๋ยวผมมารับ
ค่ะ ได้ค่ะ
เหมย เฮ้ยนี่แฟนกันเหรอไม่เจอตั้งนานได้แฟนหล่อเหมือนกันนะเนี่ย
ไปแกจะไปรู้อะไร ไม่ใช่แค่หล่อนะ แกดูรถที่เขาขับดิโหหลายล้านนะ
โอ้ย
ขับ บี เอ็ม ซะด้วย
เอ่อ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนสิคะ เหมยชวนแฟนกลับกินข้าวได้วยสิไปกันเยอะๆสนุกดีออก โอ้
เฮ้ย ทำไงดีวะ เอ้ย ไม่เป็นไรหรอกเขายุ่งอยู่น่ะ
เฮ้ย แค่ไปกินข้าวเองจะเสียเวลาเท่าไหร่กันเชียว
ก็นั่นแหละ ไปกินข้าวด้วยกันไหมคะ
ไปเถอะนะคะนะนะนะ
นะ
ไปกินข้าวด้วยกันไหมคะพี่เดีย
อืมได้สิ
ไปครับ
ไปแก
ไปไปไหม
เร็วๆชม
เออหนังมึงนี่
เฮ้ยเมื่อคืนเมาหรือเปล่าวะ หน่อย โอ้กูว่าเมาแล้วโดยเฉพาะไอ้ปอม
เฮ้ยทุกคน ฉันขอแนะนำหน่อยนะ คนนี้แฟนฉัน ชื่อพี่เดีย เขาคือเจ้าของบริษัทแค่เพ้อ
เฮ้ย เจ้าของบริษัทแค่เพ้อเลยเหรอโอ้ยสุดยอดเลยว่ะเฮ้ยเออเอาคุณเดียครับขอชนแก้วหน่อยครับโอ้ยอีอีอะไรอ่ะเออ ดูไม่ออกเลยนะครับอายุยังน้อยแต่เป็นถึงเจ้าของบริษัทเลยนะโอ้แค่เพ้อด้วย
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
งั้นผมขอชนแก้วด้วยนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมามามาทุกคนทุกคนอีชนแก้วนะครับโอ้ย มีบุญวาสนาจริงๆเลยเนาะ
แหมแหมเหมยมีแฟนรวยขนาดนี้ก็ไม่บอกนะทำไมจ๊ะกลัวฉันจะแย่งแล้วไง
น่าจะกลัวจริงๆนะ
ฉันว่านะน่าจะกลัวไปแย่งนั่นแหละเนาะ
ก็นั่นแหละเนาะ
นั่นแหละเออเหมยว่าแต่คุณเดียเขาเรียนมหาลัยไหนเหรอไม่เห็นจะคุ้นหน้าเลยเนาะ เออฉันว่านะน่าจะจบจากมหาลัยดังแน่เลยอ่ะเออใช่
ฉันก็ว่าน่าจะใช่แหละเป็นถึงประธานเนาะ
เออ เนาะเออ
อ๋อ ผมจบแค่
เออ เขาก็จบมหาลัยเมืองนอกเหมือนพวกเรานั่นแหละ
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละเนาะ
ว่าแหละ
มีเงินขนาดนั้นยังไงก็จบต่างประเทศแหละ
นี่ แต่ถึงเธอไม่บอกนะก็รู้จ้ะว่าจบจากนอกใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมหามากเลยอ่ะ
ใช่
ราศีมันมาเต็ม
ทั้งหลอก
เปล่าหรอกครับ ผมจบแค่ป .หก จากชนบทนะครับ และผมก็ไม่ได้เรียนต่อ
ฮะ
ฮะชนบท
อี
เฮ้ย
ทำไมจบว่าชนบทวะ
เออ
ไหนบอกว่าเรียนนอกบ้าน
ว่าแต่ แล้วเหมยจะไปเอาเป็นแฟนทำไมวะ
ก็นั่นแหละเนาะ
เฮ้ย อะไรของพวกแกเนี่ย สั่งข้าวดีไม่หิวเหรอวะ
เออ
เออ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 สั่งสั่งสั่ง
น้องสั่งอาหารหน่อยครับ
สั่งดิ
กินอะไรดีอ่ะกินอะไรดีอ่ะกินอะไร
รู้ว่าสั่งเลย เหมย แฟนแกจบจากชนบทจริงเหรอวะ ผู้ชายมีตั้งเยอะแยะทำไมไม่เลือกทำไมแกไปเลือกคนแบบนั้นน่ะ
ฉันก็เห็นด้วยกับปายนะ ฉันลากตัวเองไปอยู่ในจุดที่ลำบากทำไมวะ
เออ อนาคตสำคัญนะเว้ยจะทำอะไรคิดหน้าคิดหลังให้มันดีๆล่ะ
เฮ้ย จะบ้าเหรอพวกแกเขาเรียนสูงจริงๆนะถ้าเขาเรียนไม่สูงไม่มีเงินแล้วฉันจะคบทำไมพวกแกก็รู้
เออ ฉันก็คิดแบบนั้นถ้าเขาไม่มีเงินแกจะโง่คบทำไมใช่ไหม <laughs> เออ
เพื่อน
ก็ไปเอาคนดีๆสิรวยๆมหาเศรษฐีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
แกนั่นแหละ
แกนั่นแหละ
แค่นั้นแหละ
แกก็รีบไปหานะ
พี่เดียปล่อยเหมยบอกให้ปล่อยไงพี่เดียปล่อยเหมยเจ็บไง
คุณไปพูดแบบนั้นกับเพื่อนคุณทำไม
นี่ คุณไม่อายหรือไงที่จบแค่ป .หก อ่ะแล้วไปป่าวประกาศให้คนอื่นรู้คุณไม่อายแต่ฉันอาย
จบป .หก แล้วมันทำไม คุณไปโกหกเพื่อนคุณเพื่ออะไรสักวันพวกเขาก็ต้องรู้
เออฉันก็พูดไปงั้นแหละไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีอะไรงั้นเหรอ นี่คุณคิดว่าผมโง่เลยไง และคนที่ขับรถหรูไปส่งคุณทำงานทุกวันเนี่ย ไม่ใช่คนที่จบป .หก คนนี้เหรอ แล้วคุณมีสิทธิ์อะไร มาดูถูกคนที่จบชนบทว่ามันน่าอับอาย
นี่มันจะมากกันไปแล้วนะมาตะคอกใส่ฉันทำไม
คนอย่างคุณน่ะเหรอ ที่ควรให้เกียรติ ถึงจะจบมหาลัยก็เถอะ รอวันที่ตัวเองทำงานหาเลี้ยงตัวเองได้ ค่อยไล่ไปดูถูกคนอื่นนะ
เออไปเลยนะไปไหนก็ไป
เลิกได้ก็ดี
ใช่ เลิกได้ก็ดี
เพื่อนรัก
อาเคง อาเคงลืออยู่บ้างหรือเปล่าเนี่ยว่ามาเก็บค่าเช่า
ดอกไม้ไหมจ๊ะ เฮ้ยพี่พี่พี่ดอกไหม พี่ ดอกดอกไม้ไหม
ไอเด็กนี่มันเป็นใครกล้าดียังไงมาขายหน้าตึกอ้วนเนี่ยไม่ดูแลมาตาเรือเลย นี่ลือเป็นใครฮะมาขายหน้าตึกอ้วนได้ยังไงย้ายไปเลยอ้วนไม่ให้ขายต้องจ่ายค่าเช่ารู้ไหม
โอ้โหเจ๊ขายข้างทางมันเกะกะทางจราจร เจ๊ฉันขายตรงนี้เถอะนะ
ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่ ย้ายไปเลยเรื่องนี้มันยังไงฮะ
โห ถ้าไม่ติดว่าทะเลาะกับพ่อนะไม่โง่เจ๊หรอก
ทำไมลือพูดเหมือนพ่อหรือเป็นศัตรูแบบนี้ล่ะฮะ เรื่องนี้มันไม่ไล่เรื่องเลยจริงๆ ขายของก็ขายไม่เป็นลือรู้ไหมใกล้จะวางพ่อแล้วลือต้องขายแบบขาดทุน
ขาดทุน เจ๊สมองมีปัญหาปะเนี่ย
ไอ้โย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  ลือกะว่าอ้วนเหรอฮะอ้วนจะสองลือลือต้องดูอ้วนนี่ว่าจะสองให้ดู ดูอ้วน
ดอกละสองร้อยเนี่ยนะขายแบบขาดทุนโอ้เจ๊รู้เรื่องการขายหรือเปล่า
ซีซัว ถ้าลือไม่ขายลือก็ไปที่อื่น
ดอกละสองร้อย โหเจ๊ ดอกไม้ดอกละสองร้อยเลยเหรอ อันนี้ดูก็รู้ว่าดอกละยี่สิบบาทอ่ะขายแพงเกินไปหรือเปล่า
เดี๋ยว อ้วพนังเลยลือจะต้องเอาเงินมาซื้อของอ้วแน่นอนสองร้อย
โห ดอกตั้งสองร้อยใครจะไปโง่ซื้อล่ะเจ๊
เลี้ยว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  ลือดูนี่
ยอดซื้อ แลกค่าเช่าห้อง ได้สิบเท่า สองร้อยได้สองพัน
โดเจ๊กลัวเขาไม่จ่ายค่าเช่าดิงกเหมือนพ่อหนูเลย
โอ้โอ้เจ๊งั้นงั้นผมซื้อครับสองร้อยใช่ไหมครับ
เลี้ยวก่อน อ้วมีข้อแม้
ข้อแม้ ข้อแม้อะไรอีกอะเจ๊
ลือต้องโทรหาพ่อลือ บอกพ่อ ผมรักพ่อ
ไม่โทรอ่ะเจ๊ผมผมไม่เคยบอก
ลือคิดดูนะ นี่ใกล้จะวังพ่อแล้ว ลือโทรไปบอกพ่อหน่อยจะเป็นไร ลองดูลองดู ลองดู นะ
ลองดูก็ได้ครับเจ๊ ฮะฮัลโหลครับพ่อ นี่ นี่นี่ก็ใกล้ใกล้วันพ่อแล้วนะครับ คือว่าผม อ๋อไม่ไม่มีอะไรครับพ่อแค่ผมไม่เคยบอกรักพ่อมาก่อน ผมรักพ่อนะครับ
ฮัมลีฮัมลี อย่างน้อยๆเนี่ย ลือก็กล้าที่จะบอกรักพ่อ หนู เอาดอกไม้ให้เขาเขาจะไปไหว้พ่อ
สองร้อยใช่ไหมครับ
รักพ่อให้มากๆ
ครับ ขอบคุณนะครับ
ฮัมลีฮัมลี ลือเห็นไหม เขายอมจ่ายสองร้อย ขายแบบขาดทุน อืม หลอกไม่หลอกไม่ ลือคอยรู้ ผู้ชายจะขี้อายกว่าผู้หญิงเป็นธรรมดา
ฮัลโหลครับพ่อ ผมรู้นะครับว่าที่พ่อเคยดุผมอะ พ่ออยากให้ผมได้ดี นี่ใกล้จะถึงวันพ่อแล้ว ผมแค่อยากจะบอกพ่อว่า ผมรักพ่อนะ
ฮัมลีฮัมลี
อืม ไม่เอาดีกว่าค่ะหนู ไม่ได้โทรหาพ่อหลายปีแล้ว ไม่เอาดีกว่า
โทษเถอะนะ พ่อลือรอสายจากลืออยู่นะ ถ้าลือไม่โทรส่งข้อความไว้ก็ได้
หนูขี้อายค่ะไม่เอาดีกว่า
โทษเธอโทษเธอ เจ๊เป็นกำลังใจให้
ก็ได้ค่ะ ฮัลโหลค่ะพ่อ สุขสันต์วันพ่อนะคะ หนูรักพ่อค่ะ
ลือทางลีแล้วอืม
พี่ โทรหาพ่อหน่อยไหม
ฮัลโหลพ่อ
เออ ผมไม่ได้กลับบ้านนานแล้วครับ แค่อยากจะบอกว่าคิดถึงเฉย
เอ่อนี่ใกล้ถึงวันพ่อแล้วนะครับ
ๆผมอยากจะบอกว่า
ผม
ผมรักพ่อนะ
แค่จะบอกว่าผมรักพ่อครับ
ลดค่าเช่าให้ด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงเจ๊ลกให้อยู่แล้ว อย่าลืมไปบอกลาพ่อนะ วังนี้ลือขายได้เยอะเลยนี่
โหเจ๊เจ๊ขายขาดทุนแบบเนี้ยหนูจะทำไงอ่ะ
จะขาดทุนได้ยังไงลือก็เหมือนกันว่างๆก็โทรหาพ่อบ้างนะ เรื่องเนี้ย มันมีค่ามากกว่าเรื่องเงินเงินทองทอง ลือลองโทรหาพ่อ แบบที่คนอื่นโทรบ้างสิ
ไม่อ่ะ ก็เขาไล่หนูออกจากบ้านแล้วนี่
ซีซัว ลือลองโทรดู มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่ลือคิดก็ได้ โทรโทรโทร
ฮัลโหลพ่อ กินข้าวยังอ่ะ เออ ไม่มีอะไร นี่ก็ใกล้ถึงวันพ่อแล้ว หนูแค่จะบอกว่า หนูรักพ่อนะ
บอกรักพ่อ มันไม่ยากหรอก เงินที่ขายได้เจ้ไม่เอา หนูเอาไปเลย
พ่อก็รักลูกนะ
คงที่ยังไม่มีลูก ไม่มีวังเข้าใจหรอก ว่าหัวอกคงเป็นพ่อเป็นแม่ มันยิ่งใหญ่มากแค่ไหน
หมดชีวิตฉันขอให้เธอแต่เพียงผู้เดียวและขอสัญญาจากนี้ ทุกลมหายใจ จะมีให้เธอตลอดไปหากเหนื่อยล้าท้อแท้วันใดจะมีฉันให้ยืนซับไหลฉันดีใจที่เธออยู่
หนูก็รักพ่อนะ
ตรงนี้